สวัสดีจ้า วันนี้ฟาร์มหอยอ้วนนะคะ จะมารีวิวให้ดูนะคะ วิธีการทำจำศีลหอยขมเนาะ วิธีการจำศีลหอยขมนะจ๊ะ หอยขมพันธุ์เกษตรตัวใหญ่ๆค่ะ พร้อมที่สิออกลูกนะคะ นี่ตัวใหญ่เพิ่นพ่อแม่เพิ่นนะคะ อันนี้จะเป็นหอยรุ่นสาวนะคะ หอยรุ่นสาวนี่จะออกลูกดีดีออกลูกบ่อย ออกลูกทุกสิบห้ามื้อแล้วก็ เอ่อ จะลูกดกนะคะ นี่ค่ะเราก็มาทำการจำศีลนะคะเราก็เอาหอยขึ้นมาจากบ่อแล้วเราก็มาเท เท อันนี้จะเป็นผ้านะคะ อันนี้จะเป็นผ้าห่ม ผ้าห่มน้อยๆก็ได้ค่ะ ผ้าเศษๆเท่านะคะเอามาเทพึ่งไว้ในนี้นะคะ พึ่งแล้วเราก็กระจายหอยออกแบบนี้นะคะ สำหรับที่เราจะส่งต่างจังหวัดนะคะ กระจายหอยเป็นเลี่ยงๆเลี่ยงๆแบบนี้นะคะ แบบเร่งสูตรเร่งด่วนนะคะนี่ สูตรเร่งด่วนนะคะ สูตรเร่งด่วน นี่กระจายแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเพิ่นล่ะค่ะ พัดลมนะคะหนึ่งอันนะคะ เปิดใจเลยค่ะ เพราะว่าเฮาเร่งด่วนนะคะ อ่าจำศีลไว้ประมาณสามชั่วโมงได้ค่ะ สามชั่วโมงให้ให้หอยเขาปิดฝา ให้โตเขาแห้งนะคะ ซ้ำนี่ยังบ่ทันได้นะคะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้ละค่ะ นี่ค่ะเฮาก็มันเคลียร์นะคะสำหรับสูตรเร่งด่วนนะคะ สำหรับสูตรเร่งด่วนที่เฮา อุ้ยตัวนี้สมาตัวใหญ่แท้ นะคะนี่ แบบ สูตรเร่งด่วนนะคะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ส่งได้นะคะ นี่ตัวนี้ใหญ่แห้งค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆมึงติล่ะซ้ำนี้กำลังพอดีกินเลยค่ะ เปลือกบางๆนะคะ สนใจพ่อแม่พันธุ์ก็ทักมาหาเฮาได้นะจ๊ะ ฟาร์มหอยอ้วนจ้ะ โอ้ยมือแม่ค้าก็จะแม่นปานบ่เก็บได้เนาะ <laughs> นี่ค่ะ ถ้าเฮามีเวลาเฮาก็หมั่นขยันคนค่ะ ถ้าเฮาบ่มีเวลาเฮาก็บ่ต้องคนบ่อยนะคะ บ่ต้องคนบ่อยก็ยี่สิบสามสิบนาทีมาคนเทื่อหนึ่งนะคะ เพราะว่าทางหน้าเพิ่นจะแห้ง ทางหน้าเพิ่นแห้งแล้ว เพิ่นก็จะ ปีนปีนทางลุ่มขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ พัดลมค่ะ พัดลมหนึ่งตัวหรือว่าสองตัวสามตัวก็ได้ค่ะ อ่าเป่าประมาณ สามชั่วโมงก็โอเคแหละนะคะ โอเคเนาะ ถ้าหากว่าอยากได้พ่อแม่พันธุ์หอยขม พันธุ์เกษตรนะคะ ก็ทักมาได้ที่เฟซวิชุดาภาคุณมีหรือโทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สาม เก้า หรือว่าคอมเมนต์มา ได้นะคะ เนี่ย โอเคเนาะ ถ้าเบิ่งคลิปใหม่เนาะ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้อ้วนด้วยนำเด้อ สวัสดีจ้า